สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟาร์มสุขสวนฝัน Channel นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมการ จัดการกับตอยูคาลิปตัสนะครับ หลังจาก ที่ตัดโค่นแล้วนะครับ ว่าจะจัดการกับ ตอยูคาลิปตัสได้อย่างไรนะครับ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 29 แล้วนะครับ ใครผ่านเข้ามารับชมก็รบกวนช่วยกรุณาโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไป นะครับ และอีกอย่างจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในกิจกรรมการเกษตรของเรานะครับ สำหรับต้นยูคาลิปตัสนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย หลังจากตัดแล้วเขาก็จะปล่อยให้ตอเนี่ยงอกขึ้นมาอีกเป็นตอที่1 ตอที่2 หรือตอที่3 แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของดินที่ปลูกนะครับ สำหรับการจัดการตอยูคาลิปตัสที่ปล่อยให้เกิดขึ้นตอที่2 ตอที่3 นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปทำคลิปวิดีโออีก1คลิปนะครับ ว่าจะต้องจัดการยังไงกับต้นยูคาลิปตัสที่งอกขึ้นมาใหม่บริเวณตอนะครับ ส่วนใน EP นี้ผมจะพาทุกท่านมาจัดการกับต้นยูคาลิปตัส ที่เราไม่ต้องการให้เขางอกเงยขึ้นมาอีกนะครับ เพราะเราจะกำจัดเขาเพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์ของที่ดิน ในการปลูกพืชชนิดอื่นนะครับ วันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านมาชมกันว่าการจัดการตอยูคาลิปตัสที่เราไม่ต้องการเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับ เท่าที่ผมศึกษาจากช่อง YouTube ของหลายๆท่านนะครับ ที่กำจัดตอยูคาลิปตัสนะครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับ ทั้งใช้เครื่องจักรในการจัดการกับตอยูคาลิปตัสนะครับ ทั้งรถไถ ทั้งรถแมคโครนะครับ แต่สำหรับผมแล้ววิธีการแบบนั้นน่าจะยุ่งยากพอสมควรนะครับ เลยปรึกษา ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ ที่เป็นเกษตรกรรุ่นพี่นะครับ รวมถึงศึกษาใน YouTube นะครับ ก็ได้พบนะครับ ตัวที่น่าจะเหมาะสมกับผมที่สุดก็คือการใช้ สารกำจัดต้นตอยูคาลิปตัสนะครับ ชนิดดูดซึม ทาบริเวณตอที่เราตัดใหม่ๆ แล้วปล่อยให้ต้นยูคาลิปตัสดูดซับซึมเข้าไปในต้น แล้วก็เกิดการย่อยสลาย ตายแล้วก็ผุกร่อนไปเองนะครับ ซึ่งจากที่ศึกษาดูก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ปีนะครับ 1 ปี ตอยูคาลิปตัสก็จะย่อยสลายไปเองนะครับ ในพื้นดินที่เราต้องการจะปลูกพืชชนิดอื่นก็สามารถปลูกพืชชนิดอื่นแทรก แซมบริเวณข้างต้นยูคาลิปตัสได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ส่วนต้นยูคาลิปตัสนี่ก็น่าจะ ตายแล้วก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยไปในที่สุดนะครับ สำหรับสารที่ผมมาใช้นะครับ ได้รับคำแนะนำจากเกษตรกรรุ่นพี่นะครับ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ ผมใช้กาลอนนะครับ ยาชื่อว่ากาลอนนะครับ ผสมกับน้ำมันเครื่องเก่าในอัตราส่วน 1:7 นะครับ แล้วก็นำไปทาใช้แปรงทาสีนะครับ ทาบริเวณรอบๆของตอยูคาลิปตัสนะครับ เพื่อให้เจ้าต้นยูคาลิปตัสเนี่ยเขาดูดซับซึมลงไปในต้นเขา และสุดท้ายเขาก็จะตายแล้วเกิดการย่อยสลายภายในดินไปเองนะครับ ดูแล้วก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ น่าจะลงทุนน้อยแล้วใช้เวลาน้อยกว่าการใช้เครื่องจักรประเภทรถไถหรือแมคโครนะครับ สำหรับ ใครชมแล้วมีความแนะนำหรือวิธีการทำแบบอื่นๆก็แนะนำได้นะครับ เพราะผมเองก็ กำจัดต้นยูคาลิปตัสเนี่ยไว้เพียงประมาณ1ไร่นะครับ เพราะผมต้องการใช้ที่ดินในการที่จะแปร สภาพไปปลูกผลไม้นะครับ ใครมีวิธีการดีๆเด็ดๆก็สามารถแนะนำผมได้นะครับ หรือเพื่อนสมาชิกท่านอื่นเข้ามาก็จะได้เป็นประโยชน์กับ ท่านสมาชิกท่านอื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอรบกวนอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ใครผ่านเข้ามาแล้วก็รบกวนกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เอาละสำหรับ EP นี้ก็คงจะฝากไว้ให้กับทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรเด็ดๆก็จะมาแชร์แบ่งปันนำเสนอกับพี่น้องในโซเชียล YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้คงไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ